กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนี่ยดำหน้าแล้วก็กินข้าวเด้
หน้ากระดำให้แล้วแล้วล่ะ
ดำหน้าเรียบร้อยข้าวก็ไม่กับข้าวก็เฮ็ดกินเอง แม่ครัวก็ไม่เฮ็ดกินเองนี่
เมาและล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เมาแล้วเมื่อบ่ได้
ตำส้มบักฮง
เออ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อืม จะแกงไก่ฉันเอามาต้มตำบักหุ่ง เพิ่นเลี้ยงจนอิ่มพุ่นล่ะมื้อนี้
อ้าว
แต่บ่น้ำยายก็มื่นเงินหน้าเพิ่นอีก
ได้เล่นน้ำเล่นน้ำขี้ต้ม ยายไปคั่วได้นี่ตำบักฮงก็แซ่บแซ่บเลยยายตำเองแกงเองนี่แกงไก่ให้กินนี่ ผู้เสือแดงๆนี่แม่ครัวเอกเลยล่ะ โตรักเลยล่ะนี่ เพิ่นคันบ่อยากออกกล้องทั้งหน้านี่ ให้ทายไปทางหลังได้
เพิ่นเอาหลังสู่เพิ่นเอาหลัง
เพิ่นหลังสู่ฟ้าหน้าถูดินเด้นี่ เก่งขนาดได้นี่ผู้เสือแดงนี่
กล้าก็เพิ่นโลกเองเนาะ
กากะลกจนแล้วดำหน้าก็จนแล้วเขาคั่วให้เรียบร้อยนี่โอ้ยเก่งแห้งนี่ เปิดไฟใช่อยู่ทางพี่ กำลังกินอิ่ม เกี่ยวเพิ่นก็สิมาเกี่ยวให้อีกอะนี่ทีมงานนี่ พี่น้องนี่ จะเป็นดีค่ะแห้ง
ว้ายไม่ได้ให้อีกแล้ว ไอ้ขี้เรื่อง
อร่อยไหมครับ
อะไรค่ะ อะไรครับ
ตัวบ่ทันได้กินพ่อค่ำ
กินเยอะมากเลยวันนี้เนี่ย กับข้าวแม่ครัวมาเฮ็ดให้นี่แบบแซ่บเลยมื้อนี้
ก็ว่ามันหัวมันขา